7 หลายเส้นเวลาจักรวาลเดียว และในซีนถัดมานะครับเราจะได้เห็นการถูกแยกตัวออกเป็น2คนของสกอตแลงซึ่งนี่น่าจะเป็นคำตอบของซีนที่เราเห็น Ant-Man มากมายจากในตัวอย่างแรกนี้นะครับที่ทีแรกเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเป็นสกอตแลงที่น่าจะถูกดึงมาจาก multiverse อื่นนั่นแหละครับแต่พอเราได้เห็นซีนนี้นะครับมันทำให้เราคิดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรดา Ant-Man มากมายหลายคนก็คงมาจากวิธีที่ถูกแยกตัวมาจากสกอตแลงแบบนี้นี่เองครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับเพราะมันจะเป็นการแยกเส้นเวลาออกมาอยู่ในจักรวาลเดียวกันแบบที่เราเห็น Ancient One ทำมาในซีรีส์ What If ตอนที่ 4 นั่นเองครับ
ฉันจึงต้องดึงพลังจากมิติมืดเอามาใช้ เพื่อแยกเส้นเวลา เพื่อแยกตัวคุณ เพื่อทำให้เส้นเวลาของคุณทั้งสองเส้นเกิดขึ้นได้พร้อมกันในจักรวาลแห่งเดียว
และจากที่เราเห็นสกอตแลงถูกแยกออกมามากมายแสดงว่าแคงมีเทคนิคหรือพลังในการแยกเหนือชั้นมากมายกว่า Ancient One เยอะเลยสินะครับเนี่ย